โกดิโก คุณชัยรัตน์ คุณพี่วรรณาเจริญเสนีและลูกหลานหนึ่งพันบาทครับสาธุ คุณอรพินสุธรรมโน หนึ่งตารางวาสาธุ ครับคุณสุกัญญาหนูปุ๊กขายก๋วยเตี๋ยวร่วมกันมาหนึ่งตารางวาสาธุ จ่าเอกจ่าเอกวัดเจ้ารถแรงกันหนึ่งครึ่งตารางวาครับสาธุสาธุหนึ่ง ต่อไปพันสอง พันสองพันสองชาสุภาพน้องน้อยพันสอง พันสอง อ่าครึ่งตารางวาพันสองมาแล้วสาธุ ครับ น้องตุ๊ก น้องตุ๊กจ่าปุ้ยพันสามครึ่งตารางวาสาธุป้าสายจ่าเพยพันสี่ครึ่งตารางวาจะเรียกว่าสายก็ได้เจ๊เสพินก็ได้ได้หมดนะครับ ครึ่งตารางวา คุณสิทธิ์เต้งหวยแซ่ลิ้มห้าร้อยบาทสาธุ ไม่ออกนะท่านหนึ่งสามร้อยบาทสาธุ สามร้อยห้าสิบ อันนี้ของพ่อแม่สุภาพรโรจนะรุ่งทวีพีรยศ นาสุนันโรจนะรุ่งทวีแล้วก็ลูกๆห้าร้อยบาทครับสาธุ คุณอำนวยสุพรชเวงชาวและครอบครัว หนึ่งตารางวาสาธุอนุโมทนา คุณสุวัชชัย นิ่มแย้ม หนึ่งพันบาทนะครับสาธุ อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ ทำงานด้วยกันเถียงกันอยู่บ่อย อันนั้นถูกอันนี้ไม่ยังไงเอายังไงกันดีแต่ไม่ได้ทำคุณ Chanvit Wongphattarathiti และลูกหลานนะห้าร้อยบาทสาธุ นี่ ต่อไป นะครับสิทธิ์ได้ทำแล้วมีท่านใดที่จะเพิ่มเติมให้กับหลวงพ่อตีได้บ้างซื้อที่ดินขยายวัด นะครับเพิ่มเติมสี่ไร่สามงานเศษๆนะครับก็หลวงพ่อบอกว่าห้าล้านบาทนะ เลย เมื่อกี้ที่ทำแล้วนะ อ๋อเมื่อกี้คุณไหว
ตอนนี้คุณซิกได้ทำเหมือนกันแหละครอบครัวเดียวกันแหละแต่ยังไม่พอ
ยังไม่พอ เอาทั้งแมวดิ้นตายกันเลยกันเนาะอ่า เอาทั้งแมวดิ้นตายกันเลยซื้อที่เพิ่มเติมอีก สองพันสี่ร้อย บาทสองตารางวาครับสาธุอนุโมทนาบุญด้วยสิเต็กแล้วก็หมวยแซ่ลิ้ม สองตารางวาสองพันสี่ร้อยบาทครับสาธุนี่เพิ่มเติมเอาทั้งแมวดิ้นตายเลย เท่าไหร่รู้ไหมฮะ โอ้โหผมว่าเป็นร้อยไร่เลย <laughs> นะครับ นี่โบราณท่านว่าครับโบราณท่านว่าขอบคุณ คุณพี่สวงพริกจำรูนนะครับห้าร้อยบาทครับสาธุ เตียง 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 คุณพี่เดือนเกตแก้วอีกหนึ่งตารางวาครับสาธุอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ เอาละท่านใดเพิ่มเติม ที่ผมเคยบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมเคยกินบุญของผู้ท่านตลอดเลย ไม่เคยทำบุญหรอกแต่อนุโมทนา บางทีก็นั่งเฉยๆหลับบ้างไม่ได้อนุโมทนาเลยกินบุญของท่าน กินกินกินมาถึงวันหนึ่งนึกขึ้นได้ เรากินบุญของเขาดีกว่า แล้วเราจะได้ยังไงล่ะใช่ไหมล่ะเอาไปกินบุญเขากินบุญเขา มานึกขึ้นได้เพื่อเราเอาเปรียบเขาดีกว่า เราก็จึงต้องจำเป็นนะต้องทำโดยที่แรกไม่ได้มีอะไรหรอก ทำไปทำไปแล้วก็มีความศรัทธาตามหลังครูบาอาจารย์ท่านสอนจึงได้เป็นผู้เป็นคนทุกวันนี้นี่แหละครับสาธุ อังคณาพงสุวรรณครึ่งตารางวาครับสาธุ